สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็อยู่โดมครับ บรรยากาศรอบๆโดมหลังจากที่เสร็จงานไปแล้วมื้อหนึ่ง พามาเบิ่งครับ เงียบเลยครับ บ่มีคนเลย นี่ช่างเพิ่นก็กำลังมาเฮ็ดหลังคาต่อ หลังจากเสร็จงานวันที่ 12 แล้วก็สิมีวันที่ 21 22 ครับ งานใหญ่ ตอนนี้เรากำลังสิเตรียมตัวไปออนทัวร์ครับ เพราะเพิ่นให้เวลาพักแค่มื้อเดียว แล้วเพิ่นก็ให้คำสั่งมาว่าสิพาไปออนทัวร์ว่าซั้น สิไปไสนั่นก็รอติดตามครับ ตอนนี้ขนของขึ้นรถเกือบเบิดแล้วครับ ก็เลยย่างชมบรรยากาศรอบๆก่อน เพราะว่าสิบ่ได้อยู่อีกหลายมื้อครับ นี่อาจารย์นักดนตรีเพิ่นบ่กลับ นี่รถขนของ นี่ช่างกำลังเฮ็ด น่าสิแล้วทันอยู่ครับ วันที่ 21 22 นี่ อากาศก็ครึ้มๆครับมื้อนี้ เดี๋ยวย่างชมบรรยากาศก่อน หลังจากแล้วงานก็ตี 3 ตี 4 ต่างคนต่างแยกย้ายครับ วันที่ 12 ที่ผ่านมา บรรยากาศก็เงียบ รองานรอบต่อไปครับ ทางพุ้นเพิ่นก็ขนของขึ้นแล้ว
ของนี่บ่ได้ อาจสิบ่ได้เบิดเพียงเท่านี้นะครับ
นี่ก็สิเป็น
อาจจะอยู่
อาจารย์นักดนตรี เพิ่นก็เก็บของไปบางส่วนครับ เหลือแต่ของขาคีย์บอร์ดอาจารย์ทิน แล้วก็มอนิเตอร์ กลองก็บ่เหลือแล้วครับ อยู่กันบ่กี่คนครับ
บ่แม่นผมนะครับ สั่งงานสร้าง มีวิศวะมาสั่งอีกทีหนึ่ง
นี่ครับของเฮา
โอ้ นะครับ พี่น้องคุยกับผมบ่ค่อยมีสาระปานใดนะครับ ส่วนหลายก็คือมีแต่
แร็คไลฟ์สด อุปกรณ์ไลฟ์สด
สาระอะไรจากผมไม่ค่อยมีนะครับ
จอ ลำโพงครับ เครื่องเสียง
ในระหว่างที่รอ
ทุกอย่างพร้อมครับ
ไปขึ้นของอีกสักช่วงหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตคุยก่อน
แน่นเอียดเลยครับ
คุณน้องแบงค์ด้วยนะครับผมตอนนี้
เดินทางอีกรอบหนึ่ง
โอ้ เพิ่นบอกอยู่ผู้เดียว
ของเขาเคยไปมาแล้วเทื่อนึง
เพิ่นบอกหยัง
เอ้า
เอากล้อง
มันหยังอีก
สวัสดีครับ สวัสดี FC สายส้มนะครับผม มันหยังอีกนี่
บ่ บรรยากาศมันออนทัวร์แหม ข่อยเลยรอบว่างั้นมันบ่ได้ถ่ายไว้เนาะ มันเสียดายของหลายๆนี่
แม่น เสียดายซ้ำของหลายๆนะครับ
แม่น
เดี๋ยวพี่น้องครับผม บ่ได้มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งทั้งรถอีกครับ
โอ้ แน่นเลยครับ พู้นน่ะ
กำลังอาบน้ำเลยพอดีเลยผมลงมานะครับนี่ครับพี่น้องครับ เครื่องรถนะครับ
แม่ โอ้แต่ขนาด อันนี้แค่อุปกรณ์ไลฟ์สดส่วนหนึ่งครับเต็มแล้วครับ
นี่
กับเครื่องเสียง ไหนสิเสื้อผ้าอีก อันนี้ยังบ่เบิดเดะครับนั่น
โอ้ยของนะอันนี้ก็มิกครับผมนี่มิกนี่ไม้สองชุดสี่ตัวนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องนะครับเป็นกล่อง
เพิ่นว่าเพิ่นสิพา
นะครับเป็นไม้ขากล่องอุปกรณ์อีกหลายอย่างนะครับพี่น้องที่พี่น้องเห็นตอนนี้นะครับคือ
ไปออนทัวร์ว่าซั้น น่าสิเป็นรายการแมวล่าสัญจรนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อน ทางพู้นเพิ่นก็กำลังเฮ็ด งานกันอยู่ พู้น
สุดยอดเอาอยู่ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็เหมือน แบบว่าต้อง เช็คความพร้อมนะครับแล้วก็ไปบ้านหลังใหญ่ครับคนนึงครับผม
ครับ โอ้ รถคือใหม่แท้เนาะรอบนี้ รถล้างมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเดะนี่
บัตร ครับ รถนี่ก็ล่างมาใหม่ๆประมาณ 2-3 มื้อ
ครับ
แล้วก็เลิกอีกแล้วครับเมื่อกี้ใส่ฝนนะครับ
เอาย่างวนกันอยู่นี่ล่ะ บ่ไปไสดอก ตอนนี้ก็รอเวลาอยู่ครับผม รอบอสเพิ่นสิพร้อมยามใด
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ทำอะไรพี่
เบิ่งทางพู้นเพิ่นก็ถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ
มา เช้าหน้า มาไหว้รดน้ำทุกวันพระ
โอ้ครับครับครับ
ทุกวันพระต้องมาเปลี่ยนดอกไม้เปลี่ยนน้ำลา
อ๋อโอ
เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำดื่ม20
้
แพ็คไปช่วย งานศพในหมู่ 14มีคนเสียชีวิต
อ๋อ
โดยอำนาจก็เป็นผู้นำไป ช่วยงานศพ
โอ้ครับผมสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยด้วยกัน
นี่คือราชการทำไว้ตลอด
บรรยากาศก็ เงียบครับคนบ่ค่อยมีเลยบ่มีเลย เหลือสองคนกับมือกลองกับมือเบส นั่งแกะโน้ต เราก็พร้อมแล้วครับ ของน่าสิ ครบแล้วมั้งตอนนี้ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งจักรอบก่อน เพื่อความชัวร์ครับ เดี๋ยวสิพลาดลืมกลับมาเอายากอีก ปลั๊กไฟสายไฟต่างต่าง ว่ามันครบ หรือยัง เหลือขาดเหลืออิหยังอีกบ่ นี่ก็เป็น นี่ครับประตูแมวล่าเรา ช่วงนี้ก็เงียบเหงาไปก่อนจัก3-4 มื้อ เนี่ย เหลือไว้แต่ไฟครับ นี่ก็เป็นหม้องนอนจารย์หลอยเพิ่น เหลือแต่ไฟกับกล่องปลั๊กไฟ ที่มันบ่ได้ใช้ก็สิเก็บไว้นี่ซะก่อน ทางนี้กำลังเฮ็ดข้างหลังต่อครับ กลับมาก็น่าสิแล้วพอดีมั้งครับ บรรยากาศสุดยอดครับมื้อนี้ เย็นสบาย บ่ทันได้มีแดดปานใด เราสิไปเตรียมตัวแล้วครับ เราเดินทางไกลแรง ออกเดินทางกี่โมงครับนี่
กำลังสิออกแล้วครับ เพิ่นเอิ้นแล้วครับ
อ๋อ ผมทันได้ซื้อตั๋วเดะ
เอามันคนละตัว
โอ้ย ตั๋ววันที่ 21 22นี่แหม
เอาบ่ อันนั้นตัวเขาอันขายบัตรตัว
ตั๋ว งานงัวแหม
งานงัวบ่
เด็กๆงัว ย่างหางัวอยู่หม้องหั้นนี่ โอ้ย หาบ่เห็น เอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
แบงแบงแบง ครับ
ขึ้นรถ จารย์เปียกมาแหม มา
มาไปอย่างโควิด
โอ้ย ไปก่อนเด้อซั้น
โควิด
ไปก่อนเด้อ
เอาไปไปเดินทางตลอดปลอดภัย
เอาผู้ใดสิตีกลองให้เนาะบัดนี้ โอ้ ไปก่อนไปก่อน
ไอ้ขึ้นก่อน
เอานั่งนี่เลยติ
เดี๋ยวมันต้องมีนั่งนี่ก่อนมันจะมีของขึ้นอีกอยู่บ้านไง
อืม ครับ โอ้ รถขนคนหรือขนของนั่น สุดยอดเลยครับ
คือบ่เอา10ล้อเอาคือบ่เอา6ล้อไปทีเดียวแล้วมันจะง่ายเนาะ
เอารถบัสไปก็ได้รถหกล้อไป นั่งนอนข้างหลังผูกเปนอนนั่น
เอาคักอยู่เด้คือบ่เอารถ6ล้อไปเนาะ รถบ้านก็ได้กำลังพอดีเลยนะ
แม่นนอนเลย
สุดยอดคันในรถบ้านนี่พอดีเป๊ะ
แม่นครับ ไปเลยครับบาดนี้
แต่ความจริงน่าจะเอารถขนของไปส่วน
พร้อมแล้ว แม่นบ่ ต้องมีรถคันหนึ่ง
มันมีแล้วแม้รถตู้แม้
คันหนึ่งขนของคันหนึ่งขนคน
สงสัยต้องบอกบอสออกรถอีกคันหนึ่งครับผม
รถตู้อีกคันหนึ่งติ
งั้น
งัวอยู่ไสบ่หันย่างหางัวก็บ่เห็น
เขายังบ่เอามาอยู่ โอ้ย
โอ้ย
ยังบ่ทันได้ไปซื้อมาอยู่ สิไปซื้ออยู่อันพุ้นละ โรงฆ่าสัตว์พุ้นละ
ใช้ชีวิตอยู่โรงฆ่าสัตว์
เห็นว่างานงัวซั่นเด้ ก็เลยย่างเบิ่งงัวว่าหั่นนี่
บ่เห็นซ้ำ
บ่เห็นพอโตเลย
แต่ว่างัวอยู่ในโปสเตอร์กับงัวที่ว่าเอามาแจกอาจสิ
เนี่ย ตรงปกบ่ ตรงปกบ่
อาจสิบ่ตรงปกนะครับ
เอ้า ออกปากแล้วบัด เอ้า
บ่แม่น มันอาจจะคนละสี
แม่น อาจสิคนละสี
แต่ตัวใหญ่คือกัน
เอาเดี๋ยวคนเพิ่นได้เพิ่นก็สิเอางัวคือบ่คือจั่งโตอยู่ในรูปก็สิว่าอีก เดี๋ยวจั่งถ่าเบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นอาจสิเอามาออกรายการแมวล่าจักมื้ออยู่ดอกงัวก็ได้
โอ้ย อย่าว่าเด้อ เอา
รอติดตาม ขึ้นเวที ออกนั่นละ เอา นั่งว่ากัน เตรียมตัวอีกรอบหนึ่ง โอ้ เตรียมของ ปุ่นเทิงน้ำอิหยังแน่นั่น
เดี๋ยวลังกาแฟเอามาใส่หม่องไม้เด้อ หม่องไม้กับลังอันนั้นไหม
โอเค
ครับผม
เอาหม่องไม้กับอัน
โอ้
ลังกล่อง เดี๋ยว
โอ้ ไปเบิดป่านไหนตอนนี้ นั่นนี่สุดยอดเลย จัดเต็มครับ เอาเตรียมของ ไม่
มันเปิดบ่ออก
ไม่ตั้งใจเล่นมุก เล่นมุกบนจังใด เปิดบ่ออก
เปิดบ่ออก
โอ้ย รถใหม่ รถป้ายแดงนี่สิมาจังใด ไปเบิ่งของก่อนครับ